ข้ามโขงมาฝั่งไทยเพื่อตามหาสามี บ้านที่เวียงจันทร์ นุนีเทคมีเอ้าท์พบรักเขยไทยในรายการ รวยแค่ไหนก็ใช้ชีวิตตามวิถีคนลาว เรื่องราวความรักจะพามาดูเรื่องราวของคู่รักที่เจอกันในรายการดังอย่าง Take Me Out Thailand นั่นก็คือสาว นุนี กุมพลภักดี สาวลาว หน้าสวยพูดไพเราะกับแฟนหนุ่มออฟ ยิ่งยศออฟหรือที่เรียกกันว่าออฟลายพราง นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสองคนนี้นั้นเป็นหนึ่งคู่ที่มาจากรายการดังกล่าวจนทำให้มีทุกวันนี้ นุนีออฟคบหาดูใจกันมาได้นานกว่า 2 ปี เป็นที่ชื่นชอบของชาวเน็ตไม่น้อยเลยทีเดียว ช่วงเมื่อปีที่ผ่านมาหลังจากที่คบหาดูใจกันมาสักพักแล้วออฟก็ตัดสินใจคุกเข่าขอนุนีแต่งงานท่ามกลางเพื่อนๆและครอบครัวเป็นที่น่ายินดีอย่างมาก ตอนนี้นั้นทั้งสองคนร่วมกันสร้างร้านอาหารด้วยกันชื่อว่าลายพราง ที่เปิดให้บริการกันแล้วนะตอนนี้กำลังไปได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ดูเหมือนว่าชีวิตของทั้งคู่กำลังจะไปได้สวยเลยล่ะค่ะ แต่วันนี้นั้นนอกจากจะมีความน่ารักของทั้งคู่แล้ว เราจะพามาเปิดบ้านในกรุงเทพของนุนีกับออฟกันค่ะ บอกได้คำเดียวสมกับชื่อว่าลายพราง บรรยากาศน่าอยู่มากและบ้านก็หลังใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยทีเดียว และล่าสุดนุนีออฟเทคมีเอาท์ออฟยิ่งยศ กาญจนะนิยม หนุ่มใต้คมเข้มที่ไปออกรายการ Take Me Out Thailand และสามารถมัดใจสาวสวยยิ้มหวานพูดไพเราะจากสปป.ลาวนุนี กุมพลภักดี ที่มาร่วมรายการด้วยเช่นกัน และสานสัมพันธ์จนเกิดเป็นความรัก ทั้งคู่ได้แต่งงานกันถูกต้องตามประเพณีและล่าสุด สาวนุนีได้โพสต์รูปลงไอจี กำพลภักดี พร้อมกับข้อความว่า จดทะเบียนสมรสแล้วนะ เป็นสะใภ้ไทยแบบเต็มตัวแล้วเด้อ เป็นเขยลาวแบบเต็มตัวแล้วเด้อ ขอบใจญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจและเชียร์พร้อม support เรามาโดยตลอด ขอบใจเอกอัครราชทูตประเทศไทย ประจำประเทศลาว ท่านกิติบดีจันทร์ประวิตร เลขานุการเอกนายทะเบียน ที่ให้เกียรติขอทะเบียนสมรสให้เราทั้งสองคน แม้ทั้งสองนั้นจะมีชื่อเสียงและเงินทองมากมายแค่ไหนแต่สิ่งที่เราได้เห็นจากทั้งคู่ เห็นจะเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่สุดแสนจะเรียบง่าย และธรรมดามากๆตามสไตล์ของสาวลาวและเขยไทยนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ